เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ผมเองนะครับอาจจะไม่ใช่แฟนบอลอาร์เซนอลนะฮะ แต่ผมก็พอมองออกว่าถ้าอาร์เซนอลปล่อยโทมัสปาเตออกไปเนี่ยเชื่อว่าต้องเป็นอะไรที่มันเสียหายมากแน่ๆ เพราะว่าซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยผลงานดีเหลือเกิน อย่างเกมที่อาร์เซนอลนะครับแพ้ต่อปารีสศูนย์ต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกนัดแรกนะครับเห็นแล้วว่าการไม่มีปาเตเนี่ยมันส่งผลเสียมากแค่ไหน เมื่อไม่มีปาเตครับคอยยังอยู่ข้างหน้าแผง back four ดังนั้นวันนี้ครับจะกระจายเรื่องนะครับจะมาพูดถึงนะครับว่าทำไมการต่อสัญญาของปาเตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีสำหรับอาร์เซนอลเรื่องแรกเลยครับประสบการณ์และความนิ่งในแผงแดนกลางครับโทมัสปาเตนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนของอาร์เซนอลนะครับที่มีประสบการณ์เนี่ยสูงมากๆทั้งในเวทียุโรปกับพวกแอตมาดริดนะครับแล้วก็ทีมชาติกาหน้าการที่อาร์เซนอลนะครับมีผู้เล่นที่ผ่านสนามใหญ่แบบนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่ามันเหมือนมีเข็มทิศที่คอยนำทางน้องๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายซีซั่นที่มักจะมีความกดดันหรือว่าเกมใหญ่เนี่ยที่ต้องใช้ความนิ่งเข้ามาครอบครองอาร์เซนอลชุดนี้ครับเต็มไปด้วยพลังหนุ่มครับแต่หลายคนเนี่ยยังขาดเรื่องของความเก๋าในจังหวะที่ต้องรับมือกับสถานการณ์กดดันเฉพาะหน้าเช่นเกมที่โดนกดดันหนักเกมที่โดนบุกเข้าใส่หรือว่าช่วงที่ต้องครองเกมเนี่ยเพื่อลดจังหวะของคู่แข่งเนี่ยตรงนี้แหละฮะที่ปาเตเนี่ยสามารถเติมเต็มได้เพราะเขาเล่นบอลด้วยสมองเยอะกว่าพละกำลังแม้บางคนนะครับจะมองว่าปาเตเนี่ยไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนเกมเร็วแบบโอเดการ์ดแต่เขานะครับเป็นตัวเบรกครับเป็นตัว support ที่รู้ว่าควรต้องตัดเกมตรงไหนควรเคลื่อนที่อย่างไรหรือจังหวะที่ควรปล่อยให้เกมไหลต่อเนื่องเนี่ยควรจะทำแบบไหนนี่แหละครับคือการรู้จักการเล่นเกมในเกมฮะและแน่นอนครับว่าบทบาทของปาเตในซีซั่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เกมรับนะครับแต่ว่าปาเตเนี่ยมีส่วนกับเกมรุกไปจนถึงขั้นยิงประตูให้กับทีมได้เลยฉะนั้นครับการที่อาร์เซนอลนะครับจะต่อสัญญากับปาเตเนี่ยจึงไม่ได้แค่การต่ออายุการค้าแข้งในทีมเท่านั้นนะครับแต่มันคือการยืดสมองเกมรับที่ทีมเนี่ยต้องมีอยู่ในทีมต่อไปด้วยเพราะต่อให้เด็กรุ่นใหม่นะครับจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าขาดตัวประคองเนี่ยบางเกมอาจจะพังได้ไม่รู้ตัวเลยนะครับข้อสองครับประโยชน์ของปาเตคือการยืดหยุ่นแท็กติกครับอาร์เตต้าเนี่ยจะมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นอาร์เตต้านะครับถือว่าเป็นกุนซือที่มีไอเดียในการเล่นหลายรูปแบบครับและมักจะมีการสลับแท็กติกตามสถานการณ์คู่แข่งอยู่เสมอซึ่งการมีปาเตอยู่ในทีมนะครับมันคือการเพิ่มเครื่องมือครับชิ้นสำคัญสำหรับการหมุนเวียนระบบนักเตะไม่ว่าจะเป็น สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือแม้แต่ครับการเล่นแบบ double pivot นะครับกับไรซ์ปาเตก็สามารถทำได้หมดเลยฮะเวลาต้องการเล่นเกมรับนะครับปาเตเนี่ยสามารถ drop ต่ำลงมาช่วยแผงหลังในแบบที่มิดฟิลด์อื่นเนี่ยในทีมยังไม่สามารถทำได้ตรงกันข้ามครับถ้าเจอทีม pressing สูงนะฮะปาเตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถสลัดเรื่องของการ press สูงได้ด้วยทักษะการพลิกบอลหรือว่าจ่ายบอลทะลุลายซึ่งเขานะครับสามารถช่วยลดภาระของเดแคลน ไรซ์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยและทำให้เกมรุกเนี่ยดูมีความไหลลื่นมากยิ่งขึ้นไปอีกขั้นด้วยจำได้ไหมครับตอนที่อาร์เซนอลเอาชนะมาดริดเนี่ยโอ้โหปาเตฮะสามารถรับมือกับจูดเบลลิงแฮมได้แบบอยู่หมัดสามารถเอาชนะนะครับในการดวลภาคพื้นดินนะครับกับจูดได้ถึงเจ็ดครั้งจากสิบครั้ง มีสถิตินะครับการแย่งบอลที่ยอดเยี่ยม คือการคอยแก้ pressing ครับการชนะการดวลตัวต่อตัว บอกเลยว่าปาเตเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับต่อให้มีบางเกมนะครับถูกทางไปเป็นแบ็คขวา ก็ยังคงมีส่วนร่วมนะครับทั้งเกมรับและเกมรุก ยิ่งซีซั่นหน้านะครับอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหต้องเล่นหลายรายการเลยครับการหมุนเวียนนักเตะเนี่ยจึงสำคัญมากๆ การที่มีตัวเลือกนะครับระดับคุณภาพอย่างปาเตอยู่ในทีมเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็นผลดีสำหรับอาร์เซนอลทำให้อาร์เตต้านะครับสามารถที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้โดยที่คุณภาพเนี่ยไม่ตกลงไปเลย นั่นหมายความว่าถ้าปาเตอยู่ต่อนะครับมันคือการลงทุนทางแท็กติกครับของอาร์เตต้าที่มันมีมิติ และอาวุธที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาตลาดนักเตะมากเกินไปด้วยครับ ข้อที่สามนะครับประโยชน์เลยคือช่วยดึงสมดุลให้กับเดคเคนไรส์นั่นเองเดคเคนไรส์นะครับคือมิดฟิลด์ระดับโลกไปแล้วนะตอนนี้นะครับแต่ในบางเกมเนี่ยเขาต้องแบกหนักมากครับทั้งเกมรับและเกมรุกการต่อบอลการเชื่อมเกม การยิงประตู ถ้าขาดคนแบ่งเบาภาระเนี่ยบอกเลยว่าเดคเคนไรส์มีปัญหาแน่ๆ ดังนั้นนะครับถ้ามีปาเตอยู่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับไรส์ได้เป็นอย่างดี ช่วยให้ไรส์นะครับได้เล่นในพื้นที่ที่เขาเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องวิ่งทั่วสนามเหมือนหุ่นยนต์ตลอดเวลา เมื่อปาเตครับได้ลงสนามนะฮะเขาจะมีหน้าที่นะครับในการตัดบอลนะครับการสวิตช์บอลจากรับไปรุก ซึ่งช่วยให้ไรส์เนี่ยได้เติมเกมหรือว่าหาพื้นที่ครองบอลนานยิ่งขึ้นครับทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยเชื่อมจากกลางไปหน้าได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วย อีกหนึ่งจุดสำคัญเลยครับคือไรส์เนี่ยอยู่ในช่วงของการพัฒนาเกมรุกของตัวเองนะครับการที่มีรุ่นพี่อย่างปาเตคอย support เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็น balance ดีมากๆ คือการแบ่งหน้าที่นะครับในการส่งเสริมกันอย่างลงตัว ไม่ใช่การซ้อนทับถ้ามองในภาพรวมนะครับปาเตเนี่ยคือ key man นะฮะที่ทำให้ไรส์เนี่ยดูมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นในสนามนะครับแต่ยังรวมถึงพลังงานนะฮะแล้วก็บทบาทในแต่ละเกมที่เปลี่ยนไปตามคู่แข่งอีกด้วยครับและข้อ สี่ ครับ คือลดแรงกดดันนะฮะในตลาดซื้อขาย ช่วยให้สโมสรอาร์เซนอลเนี่ยประหยัดได้เยอะนะครับหนึ่งในเรื่องเลยครับที่หลายคนมองข้ามไปคือการต่อสัญญาของปาเตเนี่ยคือการประหยัดงบเสริมทัพได้เป็น สิบ สิบ ล้านเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ต่อสัญญาเนี่ยคุณอาจจะต้องไปหามิดฟิลด์ตัวอื่นเข้ามา เช่นณตอนนี้นะครับมีข่าวกับมาตินซูบิเมนดี้นะฮะหรือว่าบรูโน่กีมาไลส์นะครับซึ่งค่าตัวเนี่ยผมเชื่อเลยว่าต่ำๆนะครับมี หกสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปแน่ๆซึ่งถ้าเอาเงินก้อนนี้นะครับไปจ่ายมาเนี่ยบางทีตัวริมเส้น หรือว่ากองหน้าตัวเป้าเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะหาไม่ได้ก็ได้ครับฉะนั้นนะครับการต่อสัญญากับปาเตนะครับมันคือการล็อกตำแหน่งสำคัญเอาไว้ในราคาที่คุ้มค่า ช่วยให้อาร์เซนอลนะครับเอาเงินไปเสริมจุดอื่นที่ขาดมากกว่าได้ และยังสามารถรักษาความลื่นไหลนะครับในระบบของอาร์เตต้าได้ด้วย ไม่ต้องรอปรับตัวเหมือนการไปซื้อแข้งใหม่เข้ามาครับสุดท้ายฮะนี่มันคือการตัดสินใจนะครับที่ฉลาดและมั่นคงครับถ้าอาร์เซนอลเลือกต่อสัญญากับปาเตต่อไป เพราะว่าการต่อสัญญานะครับมันคือกลยุทธ์นะฮะการจัดทีมแบบยั่งยืนนั่นเองครับและนี่แหละฮะคือเหตุผลที่อาร์เซนอลควรต่อสัญญากับโทมัสปาเตครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้จารย์ฮายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ